ผมพันสามแปดอะ
ไม่ได้วอยมามามาร์กมา
ไม่ลงแน่นอน
อืม
อืม คุณปอเท่าไหร่
เดี๋ยวว่าอะไรแค่ระเบิดข้างๆผมยังตายเลย
อ่าคนเดียวมาได้แล้วมั้งเนี่ย
ระเบิดลงข้างๆแบบไม่โดนเต็มๆนะยังตายเลย
ประชุมเสร็จแล้วใช่ไหม
Here we go boy.
ได้แล้ว
คนเดียวคนเดียว
อืม ขัดสองขัดสอง เออถ้า Battle Pass คนบุ๊กแต่แม่บ้านก็ดาบใหญ่ก็ดีนะ เออหอก Battle Pass ก็ดีนะเขาก็ใช้กันนะ ถ้าไม่ได้ก็หอก Battle Pass อะ
Let's go boy.
อืมก็งั้นก็ใช้อันนั้นนั่นแหละ
โอ้ยโดนจี้ตูด <laughs> กูช้าเหรอวะ
มาแล้วคุณบุ๊กจะเอามาใช้อะไรกับตัวอะไรอะดาบเล็กอะ มีคีย์ป่ะล่ะ
ตัวตอนนี้
ดีๆนะ อ๋อ
Shit.
สี่ดาวเหรอ อ๋อ
อ้าว
โอ้ย
<laughs> อะไรวะ
ไอ้จริงเพราะว่าไอ้ลูกแก้วมันก็ดีเหมือนกันนะมัน มันบวกตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจริงๆมันก็ดีทุกอย่างอะ อืม อ่ะเผื่อให้โรซาเลียไง ไม่ต้องมาตู้เป็นสีด้วยนะอีเหี้ย
ใครเอา listener มาใช้กันนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวคุณเจ
ตู้ มาตู้ซ่อนเหรอ
ไม่มีมั้ง
คุณ เดี๋ยวคุณเจ
โอ้ยคนเดียวแพ้ห้าไหมคนเดียวแพ้ห้าไม่น่ามีปัญหา
ไม่แต่เฟรมคุณเจมันจะเจอไง เออ คุณคุณเจต้องไม่มองคุณดิวไง
ไม่แน่ใจ
จริงดิ
เออ
คืออะไรวะทำไมต้องไม่มองกันด้วยวะ
ไม่น่านะเพราะเพราะผมไม่เห็นคนเดียวลิงเยอะขนาดนั้น
ผม
โอ้ยยืนแคป อย่างกับอเวนเจอร์
Assemble ครับ Assemble
นี่เรามีกี่คนเนี่ยเจ็ดคนเหรอ
มาทั้งหมู่บ้านนะ
แปด
แปดคนครับแปดคน มาทั้งหมู่บ้านนะ <laughs> สามเหลี่ยมมาครับ
อืมข้างหลังมา
เปิดก่อนละ
ลงแกนมาสอุ้ยเฮียทำไม ลงแกนมาสเตอร์นี่คงบันเทิงน่าดู เหรียญหายกระจาย
อ่ามันจะมันจะ มันจะฟิกมันจะฟิกก่อน
คือแม่งเหรียญหาย
ใช้ไปกี่เหรียญแล้วเนี่ยสามแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันจะฟิกมันจะฟิกก่อนอันนี้จะมาครับก่อนแกนไอก่อนใน
จริงๆน่าจะ
ไอแกนมาสเตอร์
น่าจะ fix เฉพาะ Grandmaster นะหมวดอื่นก็ให้ลงได้
มันไม่สนนะมันบอกว่ามันไม่สนนะครับเป็นเขาบอกว่ามี have fun ไปเลยว่า
อ่า
ครับก่อน
ใช่ครับเล่นเล่นเล่นสนุกไปเลยใครแบบที่ยังไม่เคยลง raid แล้วก็ถ้าทำวิธีนี้ลงไปมันก็ไม่ว่าอะไร
ใช่ใช่ อ่ะ แม่แต่
แล้วไอ้อาทิตย์นี้ไม่เห็นลงไทเอาเลยมันไม่มี
มันไม่มาครับไม่มา
อ๋อซ่อมอยู่อ่ะ อืมที่ผมเจอบ่อยๆอ่ะใช่ป่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
เชี่ยเฮียเฮียเฮียโอ้โห มันยิงมายิงมาเลยอะ
ไม่เล่นไปนี้มานานเท่าไหร่เอ่ย
โหออฟเยอะมาก
คุณปอเล่นเดทหนึ่งด้วยเหรอ
เล่น ผมมาเล่นตอนทางแย่งชิง แล้วก็มาเจอพวกคุณโต้คุณชาลีตอนไอ เออไทอัม แล้วตอนนั้นโดนเตะจากตี้
เพราะไม่มีกระฮอนแบบ
เปล่าครับ ผม ตอนนั้นอยู่ตี้คุณพงษ์แล้วก็
อ๋อ เขียนมีรูด้วยนะ
จะเรียกอะไรอ่ะ ไปเล่นกับอลิเขาอะ
อ๋อ
คุณพงษ์
นึกว่านึกว่าอลีกัน
อ้าวฟิลไม่มี
โอ้ ระเบิดเลย
ทำไมผมเพิ่งเปิด
นี่คือมันการการันตีเอ็กโซเลยป่ะเนี่ย
การันตีครับการันตี
โอ้ยวับ
แต่คุณมี่ได้ไอ้หมวกวอร์มพันไปสองอันนะคุณเจ
เยส สตัดดีไหมอ่ะ
เออจากมันเขาบอกไม่ค่อยดี หรือเดียนหนึ่งวะ
วันนี้มี ลอเซกเตอร์เสื้อไหม
อืมเห็นเห็นขาอยู่อันหนึ่งอะ
ร้อยสามสิบป่ะฮะเอ้ยพันสามสามส่วนใช่ไหม
ใครใส่เซต Elemental Well เนี่ย
เอ๊ะ
เวลตกด้วย
อ๋อแขนกับขา
ไปเลยเดี๋ยวผมรอเคลียร์ตรงกลางฮะ
ผมก็เคลียร์ด้วยแหละ
อะไรมันจะ
ใครใครบังผมเออคุณโต้อยู่ช่องนั้นก็ได้
ร้องทำไมวะ
สละชีพ เออ เกือบตาย
อ้าว เดินมา
สละชีพ เออ มันระเบิด
แล้วแม่งกลับมาบ้านนะโอ้โหอยากย้ายเต็มตัวแม่งเลย <laughs> บอก ไอ้โมโจ แม่งไปลุยที่ไหนมาไม่รู้ ตอนแรกว่าจะติด จี พี เอส ให้มันนะแต่หมอโรงพยาบาลเขาบอกมันไม่ดีต่อสัตว์ไง เออมันมีคลื่น ตอนแรกจะซื้อกระดิ่ง
ไมโครชิปเหรอครับ
กระดิ่ง กระดิ่ง จี พี เอส
อ๋อต้องฝังชิปเลยนะ
อ่าฝั่ง
จะฟังทำไมกระดิ่งมันเป็นกระดิ่งจะคำกระดิ่ง
ส่วนมาก
แล้วก็ฝังกันมันจะได้ไม่หาย
ส่วนมากฝรั่งอ่าฝรั่งฝั่งชิปเอา
ตัวที่ออกมาข้างนอกแล้ว
อืม
อ้าว
ข้างหลัง
stun ละ stun ละ สวยครับผม
บางจริงบางจัง
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปคนหนึ่ง มีใครไหมมีใครมีวอยไหม อ๋อคุณคุณดิวเองนะที่กลางโลก
ถอยเลยปะเนี่ยถอยแล้วนะ
เอาเอามันให้หมดก่อนก็ได้
สามเอาต้องฆ่าให้หมดเอาฆ่าให้หมดต้องฆ่าให้หมด อย่าเหลือสักตัวครับ แชมเปี้ยน
อ่ะ
อ่ะไปกันเลย
อีกสองอีกคน
ไม่ใช่
ไอ้ถ้าเอาดาบมาได้
การเดียนดาวอะ
ผมลืมใส่ mod อันนี้มาว่ะ ที่ Thundercat แรงขึ้น
มอดหรือเสื้อ
ว้า
mod ครับ
เฮ้ย
เสื้อมีแล้วเสื้อใส่มาอยู่
มาแล้ว
อืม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 
เริ่มแล้ว
มีมอดด้วยเหรอที่ทำเดอร์แคสแรงขึ้น
ก็เอ่อยิงให้เลือดแดงครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ Arc Super
อืม อืม
แล้วถ้ามีคนใช้ Stasis แล้วก็ใช้ focus focusing lens นะฮะ โยนระเบิดรัดใส่อ่ะบอกเลยว่าสุดยอด เอาแม่ง
โอ้โห
เลือด
เป็นคำโล่มา
เลือดหาย
เต้าตัวโล่จะไม่ขึ้นเลย
แสบ
โอ้ยเขามีอาณาคีติดตัวเพียบเลย
เจ๊งครับ
เฮ้ยเสาเสาเสาใคร เฮ้ยเฮ้ยแรงวะ
แรงอีกสไนมันอะนัดเดียวล่วงครับบอกเลย
ผมหนึ่งสามสามศูนย์แล้วนะ
ไม่ ไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ผมบอกเลยเอาไม่อยู่
แกมาสเตอร์ไม่รู้จะอยู่ยังไงเนี่ย ไอ้ด่านเนี้ย
นี่ภาคแรกมันมีเงื่อนไขแล้วว่าไอ ให้ยิงไอโดรนที่นี้กี่ตัวถึง ถึงฆ่าบอสอะไร จำได้ทำอยู่นานมาก
อะไรข้างบนอะไรข้างบน
ยิง snipe ครับยิง snipe ข้างบนมันแค่ให้ยิง snipe ข้างบนไม่ใช่เหรอผมจำไม่ผิดอ่ะจะมีสี่หรือหกตัว ใช่
แต่ส่วนมากพยายามจะฆ่าให้ไวที่สุดไงมันต้องมากลายว่าต้องมารอให้ ต้องมารอบอสอยู่หลายรอบ
ตัวระเบิดมาครับ
cross
เรียบร้อยของขึ้นเพียบเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ได้สองชุด
ผมได้ไอไอแท่งทองห้าอันน่ะกับ Shadow Price อันหนึ่ง
ผมได้ Shadow Pipe
ดูไม่ทันแม่งเข้าตู้ไปหมดแล้ว
ได้ shotgun
โอ้ยได้ perk เดิมเลยว่ะ
โอเค ไปนะ ไม่ถ่ายรูปเลย <laughs> ว่าอย่างแม่งจะหมดแล้ว
อืม
เราเดี๋ยวไป อ๋อ
ได้ Shadow Fight อะ
เออ
พาลินโดม
ไม่ใช่ tower เต็มนะไปกันแปดคนนี้
โอ้ยมันหาที่ลงได้แล้วแล้ว
too too many player
จริงดิ
โอ้โห
<laughs> เออต้องอย่างน้อยต้องหกนะ